สวัสดีครับวันนี้เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับคราวที่แล้วเราทำคลิป นะแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ เว็บไซต์ในการตัด ชิ้นส่วนของรูปภาพออกเป็นภาพเป็นชิ้น โดยวิธีการคลิกเดียว ก็ได้ภาพนั้นมาเลย ยกตัวอย่างภาพที่คราวที่แล้วที่ทำกันนะครับ ถ้าเป็นภาพลักษณะอย่างนี้ นะ อย่างเงี้ยจะเดี๋ยวเราดูนะภาพที่พอที่จะตัดได้ที่เป็นตัวอย่างคราวที่แล้ว ภาพ ถ้าอย่างเงี้ยตัดง่าย คลิกเดียวก็เป็น9ชิ้นได้เลย นะครับหรือภาพนี้ ภาพนี้ก็ตัดเป็นคลิกเดียวเป็น9ชิ้นได้เลยเหมือนกันแต่ถ้าเรามีภาพแบบนี้ นะครับภาพแบบนี้ มันก็จะตัดยากเห็นไหม มันล้ำเส้นกันมาถ้าตัดเส้นปุ๊บอันนี้ก็จะหายไปเนาะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าตัดตรงนี้หัวหายไปเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาภาพนี้ มาใช้ Canva ช่วยตัดให้ นะครับให้ใช้ Canva ช่วยตัดให้โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเราเข้าเว็บไซต์ที่ชื่อ Canva ก่อนเนาะCanva เข้าสู่ระบบนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้ก็ได้ แล้วก็คลิกเข้าไป แล้วก็ป้อนรหัสผ่าน เดี๋ยวผมจะใช้เวอร์ชั่นที่เป็นการศึกษานะครับเพราะว่า ในการลบ background นั้นมันจะ remove background นั้นจะใช้ไม่ได้ถ้าใช้เป็นส่วนตัวเนาะเพราะฉะนั้นจะลบ background ได้ต่อเมื่อเป็นการศึกษากับแบบ pro คือเสียเงินเท่านั้น แต่ก็มี นิดนึงนะครับถ้าเราอยากจะลบ background เราก็ไปใช้เว็บไซต์ remove bg หรือตัว PowerPoint ก็ได้เนาะเราคลิกที่กำหนดเองกำหนดขนาดเองนะครับ เลือกขนาด320คูณ370แล้วก็คลิกสร้างดีไซน์คลิกเป็นพิกเซล px นะครับ เข้ามาสู่หน้านี้ใช่ไหม เราก็ไปอัปโหลดรูปภาพ นะครับ เราไปอัปโหลดไฟล์ที่เป็นรูปภาพที่เราจะใช้ตัดเมื่อสักครู่นี้ นะรูปนี้นะครับ โอเคปึ๊บ รูปนี้ก็ได้เนาะ พอมาปุ๊บนะครับร้อยน้ำทะเลเต็มวงกลมนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับมันจะอะไรมันจะระบาดในการตัดต่อเห็นไหม แล้วก็ทีนี้เราก็ทำซ้ำหน้ามากี่หน้ามีกี่รูปล่ะ นะครับเช่นเราทำ30รูปเราก็ต้อง ทำไป30หน้าเนาะโดยที่ อัปโหลดรูปอันนี้มีค่า9ใช่ไหมเราก็อัพมาอีก9อัพมาอีก9นะครับอันนี้ผมจะทำเป็นตัวอย่าง แค่นี้ก่อนนะครับผมทำเป็นตัวอย่างสัก5หน้าก่อน โอเค6หน้าเนาะหน้าแรกนะครับเราคลิกที่หน้าแรก เราก็คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งแล้วก็เราทำตัวนี้ง่ายๆเลย นะครับปึ๊บ เลื่อนขึ้นมา แล้วก็เลื่อนมาแล้วก็ขยาย นะครับ ตรงจุดนี้ขยายมา เราก็จะได้หนึ่งรูป เห็นไหม เพราะฉะนั้นก็จะไม่ไปโดดตัวพอรูปที่สอง นะครับ แล้วก็ไปอีกไป พอรูปที่สองปึ๊บ อันนี้ในกรณีที่เราใช้ ChatGPT พิมพ์ตัวอักษรให้เนาะ นะครับ ChatGPT พิมพ์ตัวอักษรให้ แต่ถ้า ChatGPT ไม่ได้พิมพ์ตัวอักษรให้เราก็มา พิมพ์ใน Canva เอานะครับ อันนี้ปึ๊บ นี่นิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับพอได้เห็นว่า ลองอีกสักอันหนึ่งนะครับ รูปที่สามเนาะ ก็มาปึ๊บ ก็เลื่อนมา ครับโอเค เอาอีกสักอันหนึ่งนะครับรูปหนึ่งที่สี่ เห็นไหมครับเราก็สบาย นะเราใช้เว็บไม่ได้เราก็มาใช้ของ Canva เขา นะครับปึ๊บ น่ารักโอเค เห็นไหมพอได้นะพอได้นะแค่นี้เองเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ วิธีการที่เราจะไปทำสติกเกอร์ไลน์นะเราไม่ต้องไปเซฟไว้ในเครื่องคอมเราเนาะ พอเราทำแบบนี้ได้เพราะมันเครื่องคอมนี่อัตโนมัติภาพสติกเกอร์ ตัดภาพ ตั้งชื่อไฟล์นะตัดภาพสติกเกอร์ โอเคเนาะ เสร็จแล้วเราก็ไปเปิด เพราะ Canva นี่มันบันทึกให้อัตโนมัติ แล้วเป็นระบบออนไลน์ ใช้เครื่องไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้โอ้โหสุดยอดนะ เราก็เอาตัวนี้นะฮะเอาไฟล์นี้ไปเปิดในโทรศัพท์หรือในแท็บเล็ต iPhone ก็ได้ iPad ก็ได้นะครับเพื่อไปทำสติกเกอร์ไลน์ โดยที่มันจะต้องมีแอปพลิเคชันนะที่ชื่อ Sticker Maker นะครับอันนั้นเป็นขั้นตอนต่อไปอันนี้ผมจะอธิบายแค่ในส่วนของการตัดภาพเป็นชิ้นๆออกมา เนาะตัดภาพเป็นชิ้นๆออกมา ถ้าเราไปทำใน ChatGPT แล้วเราไม่ให้ใส่ตัวอักษรเราก็ต้องมาพิมพ์ตรงนี้เนาะ คลิกที่ตัวทีข้อความเพิ่มกล่องข้อความแล้วคลิก ตัวนี้นะครับ แล้วก็อะไรนะ ครับอันนี้ เนี่ยเราก็มาเพิ่มหัวเรื่องนะ น่ารักจังถูกไหมนะ อันนี้ในกรณีที่ เราไม่ได้ ChatGPT ตัวสองนะเพราะบางครั้งมันจะเพี้ยนเนาะ น่ารักจังเราก็ใส่เอฟเฟกต์นะครับ ใส่เอฟเฟกต์ใส่ตัวนี้ทั้งหน่อยเนาะ ตัวอักษรจะสีอะไร เราใส่สีไปได้นะครับใส่สี แล้วแต่เนาะให้เราแล้วเราก็มาเลือกตรงนี้ข้างล่าง นะครับ มาเลือกตรง คลิกตัวอักษร นะครับ เอฟเฟกต์เนาะ มาเลือกตรงนี้เป็นแบบโค้งนี้นะครับแล้วก็ขยาย อันนี้ก็แล้วแต่ละที่เราจะไปตกแต่งเอา นะครับ เรา บันทึกนะอันนี้เป็นบันทึกอัตโนมัติขอย้ำอีกครั้งนะ Canva บันทึกให้อัตโนมัติเราก็เอาไปเปิดในแอปพลิเคชันเท่านั้นครับไปเปิดใน Chrome ไม่ได้เนาะ เปิดในเบราว์เซอร์ไม่ได้เราต้องไปโหลดแอป ที่ชื่อ Canva เพื่อเปิดไฟล์นี้ขึ้นมาไฟล์ที่ได้จัดภาพสติกเกอร์ ต้องเป็น Gmail ตัวเดียวกันนะครับเสร็จแล้วโหลด แอปพลิเคชันที่ชื่อ Sticker Maker แล้วเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการทำสติกเกอร์ไลน์ได้โอเคนะเพราะนั้นคลิปที่ผมมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็คือการตัดภาพชิ้นส่วน นะออกเป็นชิ้นๆโดยใช้เว็บเมื่อคลิปที่แล้วคราวนี้ใช้ Canva ในการตัดโอเคนะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับเอาไปต่อยอดในการสร้างสติกเกอร์ไลน์ได้โอเคครับถ้าคลิปนี้ถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันด้วยนะครับสวัสดีครับ